ตั้งแต่สมัยที่โควิดเริ่มระบาดใหม่ๆมันมีแนวคิดหลักๆอยู่2แนวคิด 1 ก็คือ คุณต้องควบคุมหรือป้องกันเต็มที่ไม่ออกจากบ้านไม่ไปไหนไม่ติดต่อทำให้เราแยกออกมาจากคนเดียว ฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าวิธีนี้ มันเป็นวิธีโบราณ แล้วทำให้เศรษฐกิจล่มสลายได้เพราะว่ามันทำให้กิจกรรมทางสังคมมันหายไปเลย นะครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้ชีวิตเหมือนปกติ ขนาดเหมือนกับเราเป็นไข้หวัดคนก็เป็นไข้หวัดมันก็มีการติดต่ออยู่บ้างมีการติดไปแล้วร่างกายก็มีการสร้างภูมิคุ้มกัน พอมีการสร้างภูมิคุ้มกันเสร็จปุ๊บเป็นสักระยะหนึ่งทุกคนเริ่มมีภูมิคุ้มกันนะครับก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติก็ไม่ได้ติดเพิ่มหรือว่าไม่ได้รุนแรงมากขึ้นก็เรียกว่ากระตุ้นให้เกิดเรียกว่า herd immunity คืออิมมูนในร่างกายจากธรรมชาติเกิดขึ้น ซึ่ง มีประเทศที่แนวคิดเนี่ยสองแนวคิดโดยแยกเป็นในฝั่งของเอเชีย ไม่ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ญี่ปุ่นจีนไทยอะไรแล้วลงมาก็จะเน้นวิธีแรก ซึ่งบางคนก็จะมองวิธีนี้เนี่ยมันวิธีโบราณ นะครับกับอีกวิธีที่2วิธีในฝั่งยุโรปเริ่มต้นจากสมัยที่อังกฤษในอเมริกาหรือในประเทศสแกนดิเนเวียบางประเทศปรากฏว่าไม่ได้ทำให้ อัตราการเกิดภูมิคุ้มกันมันสูงขึ้นคืออาจจะเป็นการที่ ทฤษฎีเนี่ยแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง นะครับเพราะมันก็เลยเป็นเหตุที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งเอเชียเนี่ยติดเชื้อน้อยเพราะกระบวนการการป้องกันดีกว่าแต่ฝั่งในของยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ย นะครับผมปรากฏว่าอัตราการติดเชื้อสูง เขาคือการรักษา ยาเขาอาจจะดีนะครับแต่พอติดเชื้อเยอะปรากฏว่า ศักยภาพหรือเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานของโรงพยาบาลจำนวนหมอมันไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นก็เลยมีข่าวที่เราเห็นอยู่ประจำว่าพอติดไปปรากฏว่าบางคนไข้บางส่วนเนี่ยไม่ได้รับการดูแลเพราะว่าไม่มีโรงพยาบาลไม่มีสถานพยาบาลเพียงพอเพราะฉะนั้นมันเป็น2แนวคิดซึ่งผมมองว่าณตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบไหนชนะ ประเทศไทยเรามองเรื่องของความเซฟของประชาชนส่วนใหญ่ เราก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ นะครับซึ่งปรากฏว่าเป็นทางเลือกที่ดีและเหมาะสมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอัตราการติดเชื้อต่ำผลกระทบกับเศรษฐกิจก็ไม่ได้รุนแรงนะครับกิจกรรมต่างๆก็สามารถดำเนินการต่อไปได้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเรามาถูกทางซึ่งมันก็เข้ากับวิถีชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับเรื่องของสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี การมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าก็ไม่ใช่ว่าทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีกว่าแต่การดูแลสุขภาพที่ดีกว่ากับเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นะครับอย่างกรณีของโควิดเนี่ยเป็นต้น